ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชม ทุกวันอาทิตย์ตื่นมาพบกับธรรมะดีๆกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังที่นี่เป็นประจำนะคะ
ใจตัวเรา
ท่ามกลางความร้อนของอากาศในช่วงนี้
ไม่
รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับความเย็น มาพบกับความเย็น ในธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สำนักสงฆ์เขาตะบองนาคจังหวัดนครสวรรค์ ห่างจากกรุงเทพเพียง240 กิโลเมตรเศษๆนะคะ หรือใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ใกล้แค่นี้เองค่ะ และวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง จะพาท่านผู้ชมมาฟังธรรมะ กับพระอาจารย์ปัญญา นิลวันโน พระภิกษุผู้อบรมและสอนปฏิบัติธรรมตามแนวอานาปานสติ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์เขาตะบองนาค จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ บรรยากาศที่นี่สงบ ร่มรื่นด้วยต้นไม้พันไม้นานาชนิด เป็นสวนป่าที่สะอาดเป็นระเบียบ โล่งโปร่งเย็นสบาย ยิ่งเมื่อได้มาสัมผัสกับกระแสแห่งธรรมที่อ่อนโยนจากพระอาจารย์ปัญญา ได้ฟังธรรมแล้ว จิตใจก็สงบเย็นและสว่างในปัญญาค่ะ เรามาฟังธรรมจากท่านอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะคะ
การสร้างความรู้ที่มีพลังเนี่ยต้องมีจิตที่สมดุลดี เขาก็เลยต้องมาฝึกเรื่องสมาธิให้มีพลัง ความมั่นคงแล้วก็ มีระดับกลิ่นอายที่สะอาดสงบได้กว้าง ได้กว้างได้นานไม่หมดพลังเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จได้เต็มเขาก็นานกว่าจะหมดแต่ถ้าชาร์จไม่เต็มใช้แป๊บเดียวเขาก็หมด คนทำสมาธิเนี่ยถ้าเป็นระดับที่ลึกซึ้ง มันก็จะต้องใช้พลังเยอะ ที่บางคนมันก็จะมีว่าคนมีนิสัยทางปัญญาคนมีนิสัยปัญญาเนี่ยเขามีพลังการคิดที่คมที่แรงที่ไกลที่ละเอียด มีไอ้นี่เป็นนิสัยถ้ามีนิสัยอย่างนี้บางทีไม่ได้ต้องใช้สมาธิเยอะแค่จิตอ่อนโยนสะอาด นี้ความอ่อนโยนสะอาดก็มีสองระดับคืออ่อนโยนสะอาดโดยธาตุนิสัย และมีปัญญาดี อ่อนโยนสะอาดโดยธาตุนิสัยเนี่ยพวกนี้การพิจารณาอะไรก็ไปได้ทั้งความรู้สึกไม่ได้ต้องใช้สมาธิเยอะ แต่พอพิจารณาไปลึกๆแล้วเนี่ยสมาธิเขาจะก่อตัวแฝงตัวขึ้นมาเอง พอหยุดพิจารณาบางทีเรารู้สึกนิ่งเลยสงบเลยนั่นคือสมาธิแฝงไปกับการพิจารณา กับบางคนมีพื้นจิตที่ไม่ได้อ่อนโยนสะอาดโดยธาตุนิสัย แต่ถ้าเขาทำสมาธิได้กระแสสมาธิจะชะล้างความรู้สึก ให้อ่อนโยนชะล้างกระแสให้สะอาดกระแสใจเขาจะสะอาดอ่อนโยนเพราะสมาธิ พอสะอาดอ่อนโยนเขาสงบได้เนี่ยการพิจารณาธรรมมันไปด้วยใจที่สะอาดความรู้ในธรรมจึงบริสุทธิ์ พิจารณาไปด้วยใจสะอาดบทธรรมจึงบริสุทธิ์ซึ่งมีผลทำให้ใจเนี่ยสงบยิ่งขึ้น ในการพิจารณาธรรมมันมีพิจารณาไปด้วยใจเฉยๆบางทีมันได้ความรู้เยอะแยะไปหมดแต่กลิ่นอายธรรมะมันเหมือนไม่ลึกซึ้ง มันเหมือนไม่นิ่งมันเหมือนไม่มีพลัง และไม่เย็น นั่นคือการพิจารณาธรรมในแบบที่ว่าพลังสมาธิไม่สมดุลพอ เขาก็เลยต้องมีการ เตรียม ความพร้อมด้านจิต โดยการมาต้องหากรรมฐานหนึ่งกองเพื่อทำให้จิตนั้นมีประสิทธิภาพพอในการใช้งานด้านการสร้างความรู้ด้านการปล่อยวาง นั้นจะมีคำว่าวิปัสสนาได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบการ ทำให้จิตสะอาด เป็นปกติให้ได้ นี้จะสะอาดเป็นปกติก็ต้องมีอีกระบบของการปฏิบัติคือสกัดกั้น ระวังในเขตส่วนหยาบก่อนคือเรื่องการพูด การกระทำการใช้ชีวิตถ้าเราพูดจาโกหกเนี่ยจิตของเราทันทีที่พูดจิตเราคดทันทีจิตเขากระด้างหยาบทันทีมันเข้ามาที่จิตเลยทันทีที่เราพูดจาหยาบจิตเราหยาบเลย ทันทีที่เราพูดจาเสียดสีจิตเราก็ร้อนเลย ถ้าเราพูดจาเยอะจิตเราก็ฟุ้งเลย ถ้าเราพูดน้อยจิตเราก็นิ่งเลยถ้าเราพูดแรงจิตก็ฟุ้งอีกถ้าลดระดับเสียงการพูดจิตก็เบาเลย การพูดมีผลกับจิตการกระทำเหมือนกัน คนไปกระทำบาปทางกายทันทีที่ทำจิตหยาบเลย จิตมันหยาบจิตมันกระด้างพอกระด้างเขาก็ไม่อ่อนโยนพอไม่อ่อนโยนเขาก็ไม่นิ่งพอไม่นิ่งเขาจะร้อนพอร้อนเขายิ่งซัดสาย นี่คือเรื่องของจิต คนที่จะปฏิบัติได้ดีเขาจะพากายไปวิเวกก็คือหนึ่ง ลดระดับการพูดทีนี้คนจะลดได้ดี ให้เก่งกว่านั้นคือ อยากให้นิ่งเขาจะพาตนไปห่างไกลจากคนด้วยการห่างไกลจากผู้คนทั้งหลายเนี่ยมันได้เสพกลิ่นอาย ของความวิเวกในตนเอง การอยู่คนเดียวได้แล้วทำสมาธิเองมันทำให้ระดับของการปฏิบัติมันมีพลัง เพราะเป็นการยืนด้วยตนเองแล้วก็ทำเองแต่การทำเป็นหมู่อย่างเงี้ย การทำหมู่ทำโดยพร้อมเพรียงเนี่ยระดับพลังความนิ่งเนี่ยจะเท่ากันไม่ได้มันจะไม่เท่ากันฉะนั้นคนที่ต้องการให้จิตอยู่ในสมดุลเนี่ยเขาจะรัดกุม ไม่ให้การพูดเนี่ยนำพาให้จิตเสียถ้าจะพูดให้จิตดีก็คือพูดอะไรที่เป็นธรรมะทันทีที่พูดเรื่องธรรมะจิตก็จะได้เสพเรื่องสะอาด หรือพูดอะไรด้วยจิตเมตตาจิตก็จะได้เสพกลิ่นอายที่อ่อนโยนก็คือพูดเรื่องเมตตาทำอะไรด้วยจิตเมตตาจิตเขาอ่อนโยนทำด้วยจิตเมตตาจิตอ่อนโยน ดังนั้นจะพูดจะทำจะคิดเนี่ยมีผลมาที่จิตหมดเลยดังนั้นคนที่ปฏิบัติ จริงๆเนี่ยเขาต้องมีฐานจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ตั้งมั่น จะสะอาดบริสุทธิ์และตั้งมั่นอย่างนั้นได้ คนนั้นต้องมีระบบการระวังอย่าให้กลิ่นอายเรื่องไม่สะอาดเข้ามา นี้ระวังก็คือระวังด้านการพูด ถ้าคนไม่พูดจาแย่เลยเนี่ย จิตเขาสะอาดมากเลยนะไม่พูดหยาบไม่พูดจา คดโกงไม่พูดจาอะไรที่มัน เลอะเทอะเปื้อนจิตเขาจะเรียบมาก แต่ลองพูดเยอะไม่สงบหรอกลองพูดหยาบจิตหยาบลองพูดโกหกจิตหาความตรงไม่ได้ นี่คือถ้าพูดจาไม่จริงเป็นอย่างนั้น นี้ทุกการพูดมีผลที่จิตผู้ปฏิบัติที่มุ่งหวังความ ประสบความสำเร็จในเรื่องมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาต้องมาเก็บรายละเอียดไปถึงการพูดถึงการกระทำ และลงไปถึงความคิดและความรู้สึกด้วย ถ้าคิดอะไรไม่สะอาดต้องรีบละ เป็นธรรมชาติบางทีเขาชินบางทีต้องรีบละละบ่อยๆนานๆแล้วความเคยชินของเขาเนี่ย ที่ชินจะละหักห้ามบ่อยๆนานๆจิตเขาไม่ไปทางนั้น เหมือนเราเคยเตือนใครบ่อยๆอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นนานๆแล้วเขาจะรู้ตัว จิตจะไม่เลี้ยวไปทางหยาบเพราะเราดึงเขาบ่อยๆนานๆถึงจุดหนึ่งเขาเดินในทาง ที่สะอาดเองอย่างครั้งแรกเราอาจจะต้องพยายามควบคุมให้ตัวเองอยู่ในกรอบของศีล ควบคุมให้เราเป็นคนดีพอเราเปลี่ยนผ่านวันคืนในการใช้ชีวิตที่จะประคองให้สะอาดมาตลอดเนี่ยจิตเริ่มสะอาดขึ้นพอสะอาดแล้วเขาไม่ทำโดยเราไม่ต้องคุมเขาอีกเหมือนเราจิตใจดีงามเสร็จแล้วเราไม่ทำอีกแล้วไอ้เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ ความคิดจะต้องคุมเขาว่าอย่าทำเนี่ยมันไม่มีละเพราะเราไม่ทำแล้ว นี่คือจิตเขาเปลี่ยนได้สำเร็จ ดังนั้นการปฏิบัติเนี่ยคือมาเปลี่ยนเขาให้ได้สำเร็จให้เขาสะอาดขึ้น พอเขาแค่สะอาดเรื่องศีลขึ้นมาได้เนี่ยเราเนี่ยผ่อนคลายสบายใจไปเยอะ แล้วก็อิ่มสะอาดในตนเองพอเรามานึกตรวจตราถึงการพูดการกระทำของเราเนี่ย เราจะรู้สึกสงบใจเลย แค่เรื่องศีลเรื่องเดียวมันทำให้เรามีพลังได้ จริงๆศีลห้าเนี่ยเป็นศีลที่ไม่ต้องสมาทานเลย เป็นศีลที่ทุกคนต้องมีเพราะว่าถ้าล่วงข้อไหนคือบาปทุกข้อ ข้อไหนก็ได้ล่วงคือบาป จะมาเว้นข้อนั้นข้อนี้ไม่ได้เลยเพราะล่วงคือบาป ดังนั้นคนถ้าต้องการที่จะให้ชีวิตมีสิ่งที่เป็นสิริมงคลเนี่ย ก็คือมีสิ่งดีๆต้องทำให้จิตนั้นดีงามก่อน จิตที่ดีงามต้องเป็นจิตที่ไม่มีบาปเข้ามาในจิตได้ นั้นเมื่อไม่มีบาปก็คือต้องระวังเว้นบาปให้เป็นปกติ คนไม่เว้นบาปจะมีเรื่องดีๆเข้ามาได้ยังไงนั้นถ้าจิตไม่ดี พลังชีวิตก็ไม่ดี พอจิตดีพลังชีวิตก็ดีพลังชีวิตดีชะตาก็ดี กลิ่นอายก็ดีกระแสก็ดี อันนี้คือพอจิตดี จิตเย็นเราเย็นขึ้นกระแสของความเย็นของเราบางทีทำให้คนข้างๆเนี่ยอยากเข้าใกล้เลยและก็สบายใจได้ด้วยนี่คือจิตเราดีทุกสิ่งดีๆจะเริ่มมาพอจิตเราเสียวาจาเราจะเสียการกระทำจะเสียความคิดจะเสียกระแสก็เสียกระแสนี้ก็มีนะคนเนี่ยพอจิตเราไม่ดีกระแสเรามันทึบทึม ใครเข้าใกล้เขารู้สึกอึดอัดเลยร้อนเลยไม่โปร่งเลยเนี่ยคือจิตเขามีกระแสแต่ถ้าเมื่อเรามีธรรมเนี่ยธรรมะจริงๆทำให้เขาเย็นทำให้เขาสะอาด และทำให้เขามีความอบอุ่นด้วยนั้นคนเนี่ย เขาใกล้แล้วมีความสุข มนุษย์ยังมีความสุขดังนั้น สัตว์ก็มีความสุข งั้นคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะกลัวจิตเสียมากเขาจะต้องมีสติตามประกอบรักษาเจ้าความบริสุทธิ์นี้อย่างดีเหมือนเรา ไม่อยากให้เสื้อผ้าใหม่ๆเราเปื้อนเนี่ยเราจะไปไหนเราจะระวังเขามากยิ่งเสื้อผ้าเราสวยเราก็ยิ่งระวังมากใช่ไหม จิตเราเมื่อสร้างให้เขาสวยแล้วเนี่ยก็ต้องระวังให้เขาด้วยเพราะว่าเขายิ่งเร็วจิตเขาอ่อนไหวมาก เขาอ่อนไหวต่อผัสสะนิดหนึ่งเขาจะไป เขาอ่อนไหวเคลื่อนไหวเร็วรู้สึกเร็วคิดเร็วไหลเร็วดังนั้นการเคลื่อนไหวเร็วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยต้องใช้ความนิ่งความนิ่งทำให้เกิดความช้าในการเคลื่อนไหว พอเรานิ่งมันจะช้าขึ้นเหมือนมันปักลึกขึ้นการเคลื่อนไหวจะช้าลง ดังนั้นการทำสมาธิมันสร้างนิ่งนิ่งสร้างระดับความ ไม่ อ่อนไหวในอารมณ์เหมือนเรานิ่งเราจะไม่อ่อนไหว เราจะนิ่งดีถ้าเราสะอาด เนี่ยเมื่อโยมสะอาดเนี่ยโยมจะมีความนิ่งดี นั้นคนที่จะ ปฏิบัติให้ถึงจุดของวิปัสสนาได้มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะต้องมีการปูพื้นให้มั่นคงก่อนเหมือนการปรับพื้นดินเราอยากจะปลูกไม้ดีๆสักต้นหนึ่งให้ออกดอกงดงามเนี่ย เราไปปลูกในดินเค็มดินเปรี้ยวดินเผ็ดดินกระด้างเราไม่สนใจดินเราจะเอาแต่เมล็ดพันธุ์ดีหว่านเลย มันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้น คนที่จะปลูกสำเร็จเขาจะกลับมาสนใจดินก่อน ตรวจตราดินก่อนว่าดินเนี่ยมีโทษไหม ดินนี้เค็มไหมดินเปรี้ยวไหมดินกระด้างไหมดินมีน้ำไหม ดินมีปุ๋ยไหมเขาจะปรับดินพรวนดินไถดินใส่น้ำใส่ปุ๋ยถอนหญ้า ดินสมบูรณ์ดี เขาก็เอาเมล็ดลงเลือกเม็ดพันธุ์ดีๆมาลง นั้นคนจะปลูกสมาธิได้งามต้องปลูกบนดินที่ดี คนปลูกวิปัสสนาได้สำเร็จต้องมีดินที่ดี ถ้าปลูกสมาธิดินดีของเขาก็คือเรื่องของศีล เรื่องของอกุศลทั้งหลาย ถ้ามันไม่มีเรื่องของบาปอกุศลแล้วเนี่ย การปลูกสมาธิเขาดี เหมือนใจเราอ่อนโยนอยู่ตลอดนั่งแล้วมันสะอาด แต่ถ้าวิปัสสนามันต้องใช้สองชั้นมันต้องใช้ฐานของทั้งสมาธิและก็ศีล วิปัสสนาเนี่ยต้องใช้สองชั้นแต่ถ้าเรื่องสมาธิใช้ฐานของศีล และความขยันและความฉลาดในเทคนิควิธี และการกระทำที่ต่อเนื่องนี่คือเรื่องของสมาธิ แต่ถ้าเรื่องวิปัสสนาจะต้องใช้ฐานสมาธิ และก็ฐานของศีลที่ดีทั้งสองฐานไปด้วยกัน ที่จะสร้างวิปัสสนาให้สำเร็จ พระเจ้าแนะวิธีว่าถ้าอยากจะถึงจุดที่ชีวิตได้ ความ หยุดสงบและไม่มีอะไรจะทำจริงๆใช้คำว่าจบกิจก็คือเมื่อเขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว พอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วจะไปทำอะไรมีไหม คนเรายังต้องการอะไรจึงยังกระทำ แต่พอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร สุขที่ไม่ต้องไปพัวพันกับอะไรสักอย่างจะต้องไปเดือดร้อนไหม ไม่ต้องแบกอะไร นะไม่ต้องคาดหวังอะไรพอไม่คาดหวังจะได้ก็เฉยๆไม่ได้ก็เฉยๆเพราะไม่คาดหวัง และพอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเนี่ยการอยู่ในโลกมันปกติสูง มันปกติคนที่มีปกติจิตสูงไปอยู่ตรงไหนก็ผ่อนคลาย อันนี้คือมุมศาสนาคือท่านต้องการให้เปลี่ยนแปลงเจ้าจิตซะ เปลี่ยนให้เขาหมดความต้องการให้ได้แต่เดิมเขาต้องการเยอะก็เปลี่ยนให้เขาเริ่มเสพกลิ่นอายพอใจในความบริสุทธิ์สะอาดมาแทนที่ พอเขาพอใจความบริสุทธิ์สะอาดจากการปฏิบัติเนี่ยเขาจะทิ้งกลิ่นอายของกามคุณอย่างเช่นถ้าโยมมานั่งดูลมหายใจเนี่ยโยมทิ้งโลกไปเลย เพราะมันอยู่กับลมพออยู่กับลมมันไม่ได้นึกถึงเรื่องเพลิดเพลินเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอมาอยู่กับการภาวนามากๆการเสพการภาวนาเนี่ย ภาวะนั้นเราตัดขาดจากโลกเลยนะ พอตัดขาดแล้วเสพการภาวนาจนให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จได้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะได้ความสุขอันเกิดจากความสงบ และความสุขอันเกิดจากความไม่ต้องกังวล และให้ความรู้สึกที่เป็นที่สบายกว่าการที่จะสุขด้วยการไปหานู่นหานี่หานั่น แทบจะไม่อยากลุกไปนู่นนี่นั่นเลยพอนั่งแล้วสุขกับที่ได้เนี่ยอันนี้คือกลิ่นอายของสมาธิแหละไม่ต้องถึงวิปัสสนาเลย นี่พระเจ้าจะสอนลูกศิษย์ว่าถ้าต้องการถึงจุดที่สิ้นทุกข์โดยแท้จริงเนี่ย ก็คือทำให้เขาหมดความต้องการให้ได้สำเร็จ ถ้าจะหมดความต้องการทุกสิ่งในโลกก็ต้องมา สร้างความรู้ความเข้าใจให้ลึกซึ้งเลยว่าโลกในชีวิตเนี้ยมันไม่น่าต้องการยังไง การจะเห็นว่าไม่น่าต้องการยังไงมีมุมเดียวก็คือต้องเห็นว่าเขาบังคับไม่ได้อย่างไรเขามีโทษอะไรบ้างเขาเปลี่ยนแปลงบังคับไม่ได้มันมีโทษยังไงการมองเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนมากความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงบังคับไม่ได้เห็นกันอยู่ แต่จิตเนี่ยถ้าเขายังไม่อ่อนโยนพอเนี่ยเขาจะเฉยๆเขาจะยังไม่คลายอะไร คนที่ปฏิบัติเขาจะตามย้ำให้จิตเนี่ยเหมือนกับสอนพาจิตไปดูความไม่เที่ยงสอนสั่งเจ้าจิตให้เห็นโทษเห็นภัยและสอนอย่างต่อเนื่องสอนด้วยความ สงบเขาจะเข้าใจจิตเนี่ย ถ้าเขาใสซื่อสะอาดเนี่ยเราสอนมันจะเข้า เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อทำให้เรา มาเปลี่ยนนิสัยเจ้าจิต เพื่อให้ชีวิตเราเย็นขึ้นคำว่านิพพานคือความเย็นของชีวิตเนี่ยถ้าเราต้องการนู่นนี่เต็มไปหมดเราจะเย็นไหม ไม่เย็นเราโกรธใครง่ายเราก็เป็นชีวิตที่ไม่เย็นชอบอะไรเต็มไปหมดมันก็ไม่เย็น ถ้าต้องการให้ชีวิตเย็นก็คือให้เจ้าจิตได้รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีอะไรน่าต้องการเลย นะแล้วก็ให้รู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าถือสาเลยให้รู้สึกอย่างนี้นี่คือขั้นที่ว่าสำเร็จ ในระดับเขาเริ่มรู้สึกอย่างนี้ ถ้าเขารู้สึกอย่างนี้ เราเย็นขึ้นไหม เราเย็นขึ้นแน่นอน นะเราผ่อนคลายขึ้นเยอะ นะ อย่าง
ความสุขจากความใสสะอาดของจิต
ห่วงเธอ
เราสัมผัสได้ทันทีในปัจจุบันนะคะ
กลัวเธอหวั่นไหว
เริ่มต้นวันแต่ละวัน
กับสิ่ง
ด้วยจิตใจที่ใสสะอาด
ร้ายๆที่พบ
ด้วยการรักษาศีล เจริญสมาธิ
อยากบอกวัน
และอบรมปัญญา
พรุ่งนี้เสมอ
สร้างความรู้ เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ
มีทางให้เธอ
และถ้าให้มีความสุขอย่างถาวร
เดิน
อย่างที่พระอาจารย์บอก ก็ต้องศึกษาเรื่องขันธ์ห้า เรื่องกาย เรื่องจิตของเรานี่เองนะคะ จนในที่สุด
ความหวังยังรอเธอ
ก็จะพบความจริงที่ว่า ไม่มีเราจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
อย่าแพ้ใจตัวเราเอง
แล้วจะกลับมาพบกันใหม่กับธรรมะดีๆ
ชีวิต ไม่สิ้นหวังไม่
ที่นี่ค่ะ สำหรับวันนี้
คำตอบมีทางออกและมีฉัน
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ